จะเอ่ยคำจำจากก็ยากนัก เพราะความรักผูกพันนั้นแน่นหนา ใจมิอยากแต่จำจากด้วยเวลา เอ่ยคำลาจิตอาลัยใจอาวรณ์ ใต้ชายคาเดียวกันจึงพันผูก ความรักปลูกแน่นหนักสุดจักถอน มิใช่ญาติก็เหมือนญาติร่วมอุทร ยามจากจรจึงมิจากไปจากใจ เพราะเราอยู่บ้านนี้มีความรัก เป็นที่พักโอบเกื้อเอื้ออาศัย ให้ชีวิตมีค่าก้าวหน้าไกล ถึงหลักชัยแห่งอาชีพตามครรลอง ณวันนี้พี่อำลาพ้นหน้าที่ ณวันนี้พ้นภาระ สิ้นทั้งผอง บนบ่าหนักพักกายงานก่ายกอง เหล่าน้องๆขอสืบต่ออุดมการณ์ เป็นภาระหน้าที่คนรุ่นหลัง มิหยุดยั้งพันธกิจ ต้องสืบสาน คือเพาะบ่มคนดีมีการงาน กระทำการประโยชน์แท้แก่ชุมชน
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนภัยผ่านใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึง เธอทุกวัน เป็นคนสำคัญที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะงานหนักก็พักสักคราววันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง ไกล ห่างกันลับตา มองฟ้า เฝ้าคอยรำพึง อยากฝากคำของใจคำหนึ่ง ส่งความคิดถึงจากใจ ไปเจอ
วันนี้เจ้า ขอขอบคุณนะเจ้าทั้งผู้นำและก็เครือข่ายสุขภาพนะเจ้าเนาะที่ได้ร่วมกัน ทำมุทิตาจิตนะเจ้าเนาะเนื่องจากข้าเจ้าเนี่ยได้ยื่นใบลาออกนะเจ้าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 นะเจ้าเนาะการที่ข้าเจ้าลาออกครั้งนี้นะเจ้าเหตุผลก็คือ 1 ต้องการพักเนาะแล้วก็ 2 ต้องการที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่นะเจ้า และอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดโอกาสให้รุ่นน้องๆเนี่ยนะเจ้าได้มีโอกาสได้เข้าบรรจุในการทำงาน รับราชการต่อไปนะเจ้าเนาะ การทำงานที่ผ่านมานะเจ้าเนาะก็ขอขอบคุณนะเจ้าทางเครือข่ายสุขภาพ และก็ทาง ชุมชนนะเจ้าที่ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะเจ้าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในการทำงานของข้าเจ้านะเจ้าแล้วก็ขอบคุณชาวบ้านเราตัวนะเจ้าที่ให้ความเมตตาต่อข้าเจ้าซึ่งอยู่นี่ก็เมินมาละเจ้า ประมาณ17 ปีได้ หาก เจ้านะเจ้าได้ล่วงล้ำก้ำเกินนะเจ้า โดยเจตนาบ่เจตนาก็ดีเนาะทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ขอสุมาลาโทษตัวนะเจ้าเนาะขอบคุณเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้าได้ยื่นก๋านเกษียณตั๋วเก่าเนี่ยเจ้า ตั้งแต่เดือนมกรานี่เป๋นต้นไป วันนี้ก็ดีใจ๋นะ เริ่มได้มาบรรจุครั้งแรกตี้ของอำเภอแม่ใจนะเจ้า ตั้งแต่ปี๋ 27 นะเจ้าเนาะ ได้มาอยู่ตี้บ้านเหล่านี่ก็ดีใจ๋ตี้ได้มาอยู่กับปี้น้อง อสม. ผู้นำ ตึงผู้นำท้องตี้ท้องถิ่นนะเจ้า มีความโอบอ้อมอารี แล้วก็หื้อความร่วมมือในก๋านทำงานของเฮานะเจ้าเนาะ ทั้งนี้นะเจ้าก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะเจ้าเนาะ สิ่งใดก็ต๋ามนะเจ้า ตี้เจ้าได้ล่วงเกินท่านนะเจ้า จะด้วยเจตนาก็ดี บ่ด้วยเจตนาก็ดีนะเจ้า ข้าเจ้าก็ขอสุมาลาโต้ษนะเจ้า อย่าได้เป๋นบาปเป๋นกรรม และขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้ปกปักรักษาจังหวัดพะเยา เป๋นต้นว่าพระเจ้าต๋นหลวงนะเจ้า หรือว่าเจ้าหลวงคำแดง แล้วก็ตี้เปิ้นปกปักรักษา ขอหื้อคุ้มครองทุกคนนะเจ้า ตี้อยู่บ้านเหล่านี่นะเจ้า หื้ออยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ก็ขอขอบคุณมากนะเจ้า